สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา รีวิวนะครับ รีวิวการสร้างมีดฟันตะปูนะครับ สร้างมีดให้ฟันเหล็กได้นะครับ ด้วย ทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ตามคลิปต่างๆ เราจะเห็น ช่างมีดนะครับ ช่างมีดหลายๆช่างเลยนะครับ ที่มารีวิวมีด ประมาณว่ามีดชุบมาดีนะครับ ชุบมาดีสามารถฟันตะปูแล้วมากรีดกระดาษได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเชิงของรายละเอียดกันนะครับ ในเชิงของรายละเอียดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ ไม่สอนให้ผมเนี่ย เอามีดฟันเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะไม่ฟันด้วยมีดจริงนะครับ เราจะสร้างอุปกรณ์เฉพาะขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สร้างขึ้นมาความคมความบางเนี่ยเท่ากับมีดจริงนะครับ เท่ากับมีดใหญ่นะครับ เท่ากับมีดที่มีสันหนาประมาณห้ามิลนะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ ถ้าเราดู ด้วยโครงสร้างนะครับ เราจะเห็น มันมีอยู่สองส่วนนะครับ มันมีคมอยู่สองส่วน ก็คือคมในส่วนของคม V แล้วก็ ในส่วนของไอ้เจ้าตัวคอมแบกคอนแบก แก้มบางนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหามากนะครับ คนขายมีดปวดหัวเลยแหละนะครับ คนขายมีดปวดหัว คนทำมีดก็ค่อนข้างจะปวดหัวนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันทำให้คน ที่ไม่เคยใช้มีดเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ เข้าใจผิดว่า มีดยิ่งบางก็ยิ่งคมนะครับ และทีนี้ มีดยิ่งบางก็ยิ่งคม และทีนี้ก็ มีดที่มีความบางแต่ทนแรงกระแทกได้ก็จะต้องเป็นเหล็กที่เขาเรียกกันว่าเหล็กขั้นเทพนะครับ ไอ้เจ้าตัวเหล็กขั้นเทพขั้นเทพนี่แหละทำให้มีปัญหากันนะครับ เพราะมันมีความเข้าใจผิดเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ด้วยธรรมชาติของมีดนะครับ เหล็กอะไรก็แล้วแต่ เราใช้มาทำมีดเนี่ยเราจะใช้ในลักษณะของการใช้เหล็กบางนะครับ เพราะฉะนั้นเหล็กทุกชนิดนะครับ เหล็กทุกชนิดไล่มาตั้งแต่ Apex Ultra เลยนะครับ ไล่ลงมาเลยจนถึงเหล็ก ใบผาน ตลับลูกปืนบาง ยี่ห้อที่ชุบไม่แข็งนะครับ ไล่ลงมาทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมันจะมีความหนาสมดุลที่ต้องใช้งานเหมือนกัน ไม่มีข้อยกเว้นนะครับ ไม่มีข้อยกเว้น นะครับ ก็คือ มันสามารถบางสามารถหนาได้แค่ไหนนะครับ มันก็จะมีความสมดุลของมันอยู่ ไม่ใช่ว่าเหล็กที่บอกว่าเหล็กเทพแล้วจะมาเทพทั้งหมดไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าเหล็กทุกชนิด ถ้าบางเกินไป ถึงแม้ว่าจะชุบมาเต็มระบบนะครับ โอกาสที่คมมีดจะบิดเบี้ยวเสียหายมันก็มีถ้ามันบางเกินไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในระดับการชุบในเกรดเหล็กแต่ละเกรดมันก็จะมีความหนาความบางสมดุลของมันอยู่นะครับ จะไม่มีเหล็กชนิดไหนที่สามารถทาน แรงกระแทกได้ถ้ามันบางนะครับ ก็เหมือนกันแหนบนะครับแหนบก็จะถ้าแหนบ รถเบาก็จะบาง ถ้าแหนบรถบรรทุกก็จะหนานะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นนะครับอ่ะ ทีนี้ เราก็มาจะมาดูกันนะครับเราจะมาดูกันถ้าเวลาพอถ้า memory พอผมจะรับรับให้มันกรีดกระดาษได้นะครับแต่ในเบื้องต้นเราจะชุบก่อน ในเบื้องต้นจะชุบยังไงนะครับ จะชุบยังไง เอาแบบพื้นๆเลยนะครับเอาแบบพื้นๆเลย ชุบให้เห็นๆเลยก็คือ ต้นกล้วยนี่แหละนะครับ แบบต้นกล้วยนี่แหละนะครับก็ ตัวนี้ผมจะใช้ ผมจะใช้ หัวพ่นไฟนะครับใช้หัวพ่นไฟเราจะชุบกันเลยเดี๋ยว เวลาจะไม่พอนะครับ เราจะชุบกันเลย แค่นี้พอละนะครับแค่นี้ก็พอนะครับ ได้แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องมีการตัดต่อนะครับจะได้ไม่ต้องมีการตัดต่อ เราจะเห็นว่าเราจะเห็นแนวชุบนะครับ เราจะเห็นแนวชุบตรงนี้นะครับ เพราะว่า เราเผาไม่แดงมากเท่าไหร่ก็คืออุณหภูมิประมาณการชุบน้ำนะครับ เราเผาอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเราจะไม่ทำอะไรต่อนะครับเพราะว่าเวลาเราจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาคลิปนี้เป็นคลิปแรกก่อนนะครับ หลังจากคลิปนี้โหลดอัปโหลดเสร็จเราจะมาเอาคลิปสองนะครับ